ครับผมพี่น้อง ตอนนี้มีนกเข้าไปเถียงกับเจ้าอ่าง กับเจ้าแตงโมแล้วครับพี่น้อง ถ้าลุ้นเบิ่งว่าสิได้การบ่ เอาลงไปแล้วครับ ลงไปใส่เจ้าแตงโมแล้วครับพี่น้องผม ลงแล้วครับ ลงไปเถียงกันแล้วครับ ใส่กับเจ้าแตงโมแล้วครับ โอ้ย บ่าวไก่บ่ได้ตั้งกล้องพี่น้อง เป็นหยังจั่งบ่ได้ตั้งวะติ กล้องความร้อนมันเกินครับ ก็เลยตั้งบ่ได้ ถ่ายทำบ่ได้นะครับพี่น้อง เลยพาพี่น้องเบิ่งทางไกล ลุ้นเนาะครับ ตอนนี้ลงไปหาเจ้าแตงโมแล้วครับ เป็นจั่งใดน้อ คือมิดจีดีอยู่ มิดอยู่ครับตอนนี้ เอายังคู่ใส่กันอยู่ครับ นกป่าคู่อยู่ เจ้าแตงโมก็ย่ำเอาแล้วครับพี่น้องผม เจ้าแตงโมคู่เอาอยู่ครับ โอ้ย เสียดายภาพบ่ได้อยู่ไกลเนาะ พี่น้องก็บ่เห็นบาดนี้ เจ้าอ่างอยู่เทิงต้นไม้ครับ โอ้ ตีกันสาทีบเลยครับพี่น้องผม เขาตีกันแล้วครับ เขาตีกันแล้ว เขาตีกันแล้วครับ เป็นจั่งใดน้อ โอ้ย บ่มีภาพอยู่ใกล้ ขึ้นขี่กัน ตีกันเหมือนทื่นๆ เลยครับตอนนี้ ได้ลุ้นแล้วครับ ได้ลุ้นแล้ว บาดนี้ได้ลุ้นแล้ว ดึงขาแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ แม่นบ่ล่ะ บ่าวไก่ว่าแม่นอยู่นะ อยู่ไกลอยู่ครับ อยู่ไกลอยู่ ไปเบิ่งกันครับ โอ้ย นกป่าตัวนี้คือโหดครับ ขนาดบ่าวไก่มาใกล้ยังบ่ยอมตื่นเลยครับพี่น้องผม ยังสู้อยู่ครับเพิ่น ขนาดบ่าวไก่มาใกล้ๆเด้อครับพี่น้องผมนี่ ยังสู้อยู่ จักสิถืกบ่ถืกพี่น้องผม <coughs> เอาโดนครับ โดน โดน โดนครับพี่น้องผม โดน นี่ โอ้ย บ่ได้ตั้งกล้องไว้พี่น้องเบิ่งครับ สู้ดีครับนกป่าตัวนี้ ใส่กับเจ้าแตงโมโพเพียโพเพียเลย แถมยังเอาคืนมาของเจ้าแตงโมนะครับ เจ้าแตงโมตื่นเลย โอ้ย พุ้นล่ะ เกี่ยวขาเจ้าแตงโมพี่น้องผม โอ้ ตาย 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 แตงโมตายแน่นี่ โอ้ ตาย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว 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 <coughs> เดี๋ยวพ่อจับนกป่าก่อน เดี๋ยวถ่าติดตามกันครับ ถ่าติดตามกัน ปลดเจ้าแตงโมกันครับพี่น้องผม โอ้ย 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 ของมือหนึ่งต้องถืด โอ้ย เขานิ้วครับ เออ เขานิ้วครับ เขานิ้ว มันมาจ่อยเถอะล่ะ หมอนี่ ขี้กระตือกบ่ หัวเข่าสองครับ เข่า เบิ่งลูกเบิ่ง อู้ย มาพันคักเถอะมึง เบิ่งพ่อเบิ่ง โอ้ย ของพี่น้องผมจักเท่าใด อ้วงถืกเบิ่งพ่อปลดเบิ่ง ถืกแล้วมาตีกัน เบิ่งเบิ่ง เข้าฮอดคอบ่เดี๋ยวนี้แตงโม มึงก็สมารับศึกหนักแท้ เบิ่งเอานกป่าใส่ถุงมึงไว้ก่อน เดี๋ยวปลดเจ้าแตงโมก่อนครับพี่น้อง โอ้ย ขนก็กระจุยกระจดกระจุย อ่ะ เบิ่ง เบิ่งพ่อเบิ่ง เบิ่งเจ้าแตงโมก่อนครับพี่น้อง มีไปเบิดบ่วงพี่น้องผมพุ้นล่ะ พันนำคอนำขา เบิ่งพ่อเบิ่ง มันจะโดนศึกหนักแท้มึง ก็ตีคักหลาย โอ้ย เบิ่งอยู่เบิ่ง พ่อเบิ่งกัน โอ้ย ถืกสนั่นหวั่นไหวเลยครับพี่น้อง เบิ่งมันจักบ่วงมึงถืกนี่ เบิ่งพ่อเบิ่ง โอ้ย เต็มเต็มครับ เต็มเต็ม เดี๋ยวจั่งถ่าเบิ่งเฉลยครับพี่น้องผม ตอนนี้บ่าวไก่ปลดบ่วงก่อนพี่น้อง บ่วงของแตงโมครับ ที่โตนสาดนก นี่ อ่ะ ใกล้สิออกกันละ ใกล้สิหลุดแล้วนะลูก ใกล้สิหลุดแล้ว เดี๋ยวพ่อก็ปลดออกแล้วล่ะ อย่าดิ้น อย่าดิ้น โอ้ ตีกันคักโพโลพี่น้องผม ปัวเปีย ปัวเปียอยู่ เสียดายบ่ได้ตั้งกล้องพี่น้องผม กล้องขี่รถมาซื่อๆพี่น้อง เปิดเบิ่งอันเพิ่นว่าความร้อนเกินพุ่นน่ะโอ้ย มีแต่แนวแต่นอวะ ขี่รถมาก็ความร้อนเกิน เอาแนวใด แตงโมเอ้ยเจ็บคิงไปนำเขาเลยเนาะมึงเนาะ มันพันกันหลายพี่น้องมันตีกันโดนเติบอยู่เอ้าแตงโมย่างไปพุ่นซะก่อนเจ้า พ่อปลดซะก่อน ย่างหนีไปพุ่นนะซะก่อน โอ้ยบ่วงสงสัยสิจบเกมแล้วมั้งถึงจุดอวสานนะบ่จัก เอ้ยเป็นตาปลดบ่วงยากนะครับ สงสัยสิถึกแต่ดนๆแล้วครับแต่ว่ามันหัน เนี่ยบ่ได้ตั้งกล้องเนาะพี่น้องเนาะมันตีกันบ่เซาหลาย มันก็เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมา พี่ลูก เอาคุณไปยืนแอคชั่นอยู่คุณเจ้า อ้าวมาเบิ่งเจ้าสิเลยกันครับ อย่าบอกไกลจังสิปวดบ่วง โอ้ยขนกระจุดกระจุยกระจัดกระจายเลย มา พี่น้องเบิ่งเจ้า คู่ดีสู้ดีครับนกตัวนี้แต่ว่าบ่ไกลกันให้เบิ่งรายละเอียดเพิ่นคัก ออกมาแล้ว เข่าสองครับ เข่านิ้วแล้วก็เข่าเต็มข้อบ่วงเสี้ยนทาจัดให้ครับ นกป่าแต่ว่าจ้อยครับตัวนี้จ้อย ปีกกะธรรมดา ถือว่าสู้ดีอยู่ครับ เป็นนกเสียงกลางไปหาใหญ่พี่น้องผม ตัวผู้ 100% ครับ บัวอยู่บ่นี่ <laughs> อีหยังคือสีแดงๆ แต้มแบบใดครับนี่แต้มสีแดง <laughs> สีแดง มันๆนะครับบ่วงเส้นทะจัดให้จะเลยหนึ่งตัว มันๆครับอย่ากำขาเบิ่งซะก่อน มันเห็นแนวนี้แต่เก่ามันอยากยันหลุดพี่น้องบ่าวไก่แฮงเคยเป็น นี่ครับ สวยๆครับ โอ้ยบ่ได้ตั้งกล้องนะพี่น้องผมเบิ่ง เพื่อบ่วงบ่าวไก่มุนอีเลเลย ปลดอยู่นี่สองมือสิแล้วบ่ล่ะนี่ <laughs> จังไดก็จัง ติดตามกันอีกเด้อครับโอ้ยมันบ่แม่นอันนี้ดอกนี่ มันถืออีหยังเนาะแนวนี้เนาะ สีมันอยู่ตัวละพี่น้องผมก็เป็นสีแดง ที่ขี่ติดดากวะว้าย มันๆครับ จัดไปหนึ่งแต้มครับ เจ้าแตงโมก็เป็นแต้มแรกนะครับสำหรับปีใหม่ เป็นหยังจังว่าแต้มแรกว่าติ บ่ค่อยได้เอาเพิ่นออกครับ บ่ค่อยได้เอาเพิ่นออกต่อ เจ้าแตงโม บ่าวไก่กับนกหลายตัวครับ ฝึกไปเรื่อยครับ ฝึกตัวนั้นล่ะ ฝึกตัวนี้ ฝึกนกเพนียดแน่ ฝึกนกต่อดินแน่ เพื่อว่าจะได้มีนกต่อหลายๆตัวนะครับ น่า แตงโมสู้อยู่ปะเจ้า แม่ ฮู้ฮู้ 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 ครับผม ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆเด้อครับ ที่ติดตาม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำๆรวยๆ สุขุสุขคนเด้อครับ สำหรับปีใหม่นี้ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะพี่น้องเนาะ ร่ำๆรวยๆ สุขุสุขคน สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ พู้นบักสองกุกยังขันกุกกูกูอยู่พู้นอยู่